大使館の富田です。サワディーカー。日本に留学してください。よろしくお願いします。
สวัสดีครับ えー、ジャストの萩原です。えー、タイ人留学生のための仕事をやっています。よろしくお願いします。
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus Abroad รายการที่ให้ข้อมูลในทุกแง่มุมเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อในต่างประเทศ หรือการไปเรียนเมืองนอกค่ะ และสัปดาห์นี้เราก็ยังคงอยู่ในช่วงของเล่าเรื่องเรียนนอกบอกเรื่องทุนกันอยู่ค่ะ และวันนี้ทางรายการก็จะขอนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศและก็ระบบการศึกษาและข้อมูลอื่นๆที่มีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการไปศึกษาต่อกับประเทศเพื่อนบ้านเราประเทศหนึ่งค่ะ นั่นคือประเทศญี่ปุ่น ซึ่งไม่รู้ว่าท่านผู้ชมทราบไหมว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยได้รับความนิยมในการที่จะเป็นสถานที่สำหรับการไปศึกษาต่อของนักเรียนไทยเพิ่มมากขึ้นทุกปีค่ะ และจริงๆก็เป็นประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงมีความสัมพันธ์กับเรามาอย่างยาวนานมาก ซึ่งจริงๆมีเด็กจำนวนมากที่ไปเรียนในเรื่องของภาษาญี่ปุ่นนะคะค่ะ และสำหรับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสองท่านนะคะ ท่านแรกคือคุณฮิโรชิโทมิตะ ซึ่งเป็นเลขาธิการเอกจากสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยนะคะ ซึ่งท่านมากับล่ามคือคุณอิงนะคะ และแขกรับเชิญท่านที่สองคือคุณทาคาชิฮางิฮาระ ซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการขององค์การสนับสนุนนักศึกษาแห่งประเทศญี่ปุ่นสำนักงานประเทศไทย หรือที่เราเรียกกันว่าแจโซค่ะ และวันนี้ท่านก็มาพร้อมกับคุณตุลซึ่งมาทำหน้าที่เป็นล่ามให้กับท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่มาเป็นเกียรติแขกรับเชิญให้กับทางรายการนะคะ วันนี้เราขอเริ่มเรื่องก่อน เรื่องขององค์กร คือจากที่พูดเกริ่นตอนแรกนะคะ องค์กรที่ทำหน้าที่ในเรื่องของโปรโมทด้านการศึกษาอาจจะมีอยู่สองส่วนใช่ไหมคะ ขอให้ช่วยอธิบายให้ฟังนิดนึงค่ะว่าสำนักงานข่าวสารญี่ปุ่นทำหน้าที่อะไร แล้วก็อยู่ในเมืองไทยเนี่ยทำหน้าที่เกี่ยวกับการโปรโมทด้านการศึกษายังไง แล้วก็ในส่วนของแจโซด้วยค่ะ
広報部は、えータイでどんな活躍をしていますか？
在タイ日本国大使館の広報文化部においては、日本への留学の促進として、えっと、日本政府の、あの国費留学生、国費奨学留学生奨学金の募集選考ですとか、留学説明会の開催ですとか、あの各大学とかがやっている留学説明会への参加ですとか、あとは元タイの元日本留学生の活動の支援を行っております。
ค่ะก็ในด้านการสนับสนุนเกี่ยวกับการศึกษาต่อในประเทศญี่ปุ่นนั้น
ค่ะ
สำนักข่าวสารญี่ปุ่นสถานทูตญี่ปุ่นในประเทศไทยเป็นผู้ดำเนินการรับสมัครคัดเลือกผู้มีสิทธิรับทุนรัฐบาลญี่ปุ่น
อ่า
จัดงานบรรยายเรื่องการศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่นและเข้าร่วมการบรรยายเรื่องการศึกษาต่อ
อืมค่ะ
ในสถาบันการศึกษาต่างๆในประเทศไทยค่ะแล้วก็นอกจากนั้นแล้วก็ยังสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของสมาคมนักเรียนเก่าญี่ปุ่นด้วยค่ะ
ค่ะ อ่าค่ะโอเคอันนี้จะเป็นหน้าที่ของส่วนสำนักงานข่าวสารญี่ปุ่นนะคะและส่วนของแจสโซล่ะคะ
ครับ えーと、 <clears throat> ジャストは、えーと、日本政府文部科学省の政策を実施するために、えー、にせんろくねんしがつに、えー、それまで、えー、タイで事業を行ってきたエーアイイージェーを含むいつつの機関が統合し、えー、できた機関です。
ก็สำหรับส่วนของจัสโซนะคะก็คือว่าเพื่อเป็นตามนโยบายของทางรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะก็คือในปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันหกอะนะคะในเดือนเมษายนนะคะก็จะมีการรวมองค์กรขึ้นนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยในเมืองไทยก็จะเป็นชื่อว่า
ค่ะ ค่ะ
เอ ไอ อี เจ นะคะก็ได้ไปรวมกับห้าองค์กรก็กลายเป็นจัสโซขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ อ่าโอเค
で、事業の柱はみっつありまして、えーまあ、日本人学生を中心としたその奨学金貸与事業、えー、留学生支援事業、それから学生生活支援事業のみっつです。
ก็ในบทบาทหน้าที่ของ จัสโซ พอรวมองค์กรแล้วเนี่ยเราทำอะไรก็คือจะมีอยู่สามบทบาทใหญ่ๆเลยนะคะก็คือหนึ่งก็คือในเรื่องของเงินกู้ยืมการศึกษานะคะก็คล้ายๆของบ้านเราแล้วก็เรื่องของการสนับสนุนด้านของเอ่อการนักศึกษาต่างชาติแล้วก็การแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่สามคือในเรื่องของการให้การสนับสนุนในเรื่องของการดำเนินชีวิตในญี่ปุ่นนะคะสามบทบาท
ค่ะ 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 อืมนักเรียนให้การ
ใช่ค่ะของนักศึกษาใช่ค่ะใช่
อ่าอ่าฮะในส่วนของนักเรียนค่ะ โอเคค่ะ
で、留学生支援事業では、えー、日本の大学に在籍する外国人留学生に、えー、奨学金を支給したり、えー、大学間交流協定に基づいて受け入れる短期留学生に対しても奨学金を支給するしております。えー、それに国際交流セミナー、セミナー、フォローアップ事業、日本留学試験、えー、留学生宿舎の運営、日本留学情報の提供、日本語教育を行っています。
ค่ะก็ในส่วนของในบทบาทที่สองที่เป็นเกี่ยวกับการสนับสนุนนักศึกษาต่างชาตินะคะในส่วนย่อยตรงนั้นก็จะมีหน้าที่ย่อยลงมาอีกในบทบาทย่อยก็คือหนึ่งเรื่องของทุนการศึกษา
ค่ะ อืมค่ะ
ที่ให้กับนักศึกษาต่างชาติที่เรียนอยู่ในระดับอุดมศึกษานะคะในองค์กรของในสถาบันการศึกษาของญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นลักษณะของทุนการศึกษาแต่ว่าเป็นลักษณะของแลกเปลี่ยนระยะสั้น
อ่า
ซึ่งในทุนแลกเปลี่ยนระยะสั้นตรงนี้เนี่ยจะเป็นการให้ทุนโดยผ่านความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัยไทยและญี่ปุ่นนะคะของแล้วก็อันอื่นก็คือจะเป็นสัมมนาระหว่างประเทศนะคะที่เราจัดแล้วก็เรื่องของ
ค่ะ
follow up project สำหรับคนที่ ที่ไปเรียนแล้วก็กลับมานะคะก็คือจะอยู่ใน follow up project นะคะแล้วก็เรื่องของการสอบเพื่อศึกษาต่อสำหรับนักศึกษาต่างชาติเรื่องของการดูแลหอพักสำหรับนักศึกษาต่างชาติแล้วก็เรื่องของการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อนะคะเกี่ยวกับการศึกษาญี่ปุ่น
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
えータイではですね、あのこちらのバンコクに事務所を設置しまして、えー日本留学を希望する学生に対して、えー最新の日本留学の情報を提供するほか、留学相談業務を行っています。えーそれと、タイ国元日本留学生協会の協力のもと、いちねんにいっかい、えーバンコクとチェンマイで日本留学フェアを、またいちねんににかい、バンコクで日本留学試験を実施するほか、タイ国内の教育機関において日本留学説明会を実施しています。
ค่ะก็ในส่วนของสำนักงานไทยอะนะคะจากบทบาททั้งหมดที่สนับสนุนก็คือในส่วนของไทยเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเน้นเน้นในส่วนบทบาทหลักก็คือในเรื่องของการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการศึกษาต่อสำหรับคนที่น้องๆที่ต้องการข้อมูลว่าอยากจะไปต่อญี่ปุ่นแล้วจะไปหาข้อมูลยังไงเราก็จะเป็นข้อมูลกลางที่ให้อะนะคะแต่ว่าไม่ใช่แค่การให้ข้อมูลอย่างเดียวก็คือยังมีในเรื่องของความร่วมมือกับสมาคมนักเรียนเก่าญี่ปุ่น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะซึ่งปีหนึ่งเนี่ยก็จะมีการจัดงานแนะแนวศึกษาต่อร่วมกันปีหนึ่งหนึ่งครั้งที่กรุงเทพแล้วก็เชียงใหม่นะคะแล้วก็
ค่ะ อืม อืมค่ะอะฮะ อืม
นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของการสอบสำหรับนักศึกษาต่างชาติซึ่งจัดสอบในเมืองไทยเหมือนกันปีหนึ่งก็สองครั้ง
หมายถึงสอบภาษาใช่ไหมคะ
สอบอ่าจะเป็นวิชาพื้นฐานนะคะ
อาค่ะอะฮะ
อืมก็คือปีหนึ่งสองครั้งที่ร่วมกับทางสมาคมนักเรียนเก่าญี่ปุ่นในการจัดขึ้น
ค่ะ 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 โอเค แล้วถ้าในเรื่องของระบบการศึกษาล่ะคะ ของประเทศญี่ปุ่นกับประเทศไทยมีความแตกต่างกันหรือเหมือนกันยังไง รบกวนให้ช่วยแปลแล้วก็ให้อธิบายให้ให้น้องๆฟังนิดนึงค่ะ
ค่ะ日本の教育制度とタイの教育制度と比べて、えーどんな共通点がありますか？
日本の初等中中、中等教育とタイ、タイの初等中、中等教育はろくねんさんねんさんねん制と全く同じです。えーと、義務教育についても小学校と中学校ということで全く同じです。
ก็คือระบบการศึกษาของญี่ปุ่นนะคะจะแบ่งเป็นเหมือนกับไทยคือระบบเอ่อหกสามสามหกก็คือชั้นประถมศึกษาหกปี
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะ ค่ะ
มัธยมศึกษาตอนต้นสามปีแล้วก็มัธ
ค่ะ
มัธยมศึกษาตอนปลายอีกสามปีอะค่ะ
เอาเหมือนกันเลยอ่า ค่ะอ่าฮะ
ก็ระดับประถมกับมัธยมตอนต้นเป็นการศึกษาภาคบังคับเหมือนเอ่อเหมือนเหมือนเหมือนกับเมืองไทยอะค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่าฮะก็อันนี้จะเป็นก่อนมัธยมแล้วในส่วนมหาลัยล่ะคะเหมือนกันไหม
ในส่วนมหาลัยเหรอคะอ่าเอโตเอ 大大学の時は、えータイと同じですね。
หมายถึงว่ามาปริญญาตรีสี่ปีอะไรเงี้ยเหมือนกันไหม
タイ、ああ、
そうですね。
大学
大学もよねん、
よねん、
で学部がよねんで、
よねん、
えっと、マスターがにねん、
にねん。
ドクターがプラスさんねん。
อ่า
ก็คือระดับปริญญาตรีอะค่ะจะเรียนสี่ปีและ
ค่ะ ค่ะ
ระดับปริญญาโทเรียนสองปี
สองปีค่ะ
ส่วนระดับปริญญาเอกนี่เพิ่มไปอีกสามปีค่ะ
ปริญญาเอก อ่าก็เหมือนบ้านเราอ่าระบบเหมือนกันเป๊ะเลยอ่าโอเค
เหมือนบ้านเราเลยค่ะ
はい。
ค่ะแล้วถ้าพูดโดยรวมเนี่ยค่ะในส่วนขององค์กรที่ทำหน้าที่โปรโมทด้านการศึกษาของญี่ญี่ปุ่นในประเทศไทยเนี่ย สิ่งที่ทำคืออะไรบ้างคะหมายถึงในหน้าที่ในระดับขององค์กรที่ว่าต้องทำเพื่อโปรโมทเรื่องการศึกษาของประเทศญี่ปุ่นค่ะ
อ๋อค่ะก็คืออ่ะ日本留学を促進するために何をしているのでしょうか。
えーっと、日本の、日本、日本留学への促進というか、まあ、あの日本留学の魅力として、あの、大きくみっつ大体伝えています。
ก็คือในการสนับสนุนการศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่นนะคะ
ค่ะ
เราได้ทำเอ่อมีกิจกรรมอยู่สามอย่างด้วยกัน
ค่ะ
えーっと、ひとつめは、あの、昨年ふたりの日本人がノーベル化学賞を受賞したと思いますのを覚えていると思いますけれども、あの日本は非常にあの研究レベルですとか、そういう研教育レベルが質が高いということで、それはあの大学のランキングですとか、そういうことにも表されていると思います。
ก็ประการแรกก็คือถ้าดูจากการจัดอันดับมหาวิทยาลัยในระดับโลกอะค่ะ
ค่ะ
หรือว่าดูจากจำนวนวิทยานิพนธ์ที่ใช้เป็นเอกสารอ้างอิงข้อมูล
ค่ะ
ก็คือมีจำนวนรางวัลโนเบลที่ได้รับในสาขาวิทยาศาสตร์ธรรมชาติอะค่ะ
อืม
จะเห็นได้ว่าสถาบันการศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยของญี่ปุ่นนะคะเป็นหนึ่งที่หนึ่งในเอเชีย
อืมอือฮึ
แล้วก็จึงมั่นใจได้ว่านักเรียนศึกษานักเรียนต่างชาติที่มาศึกษาที่ญี่ปุ่นนะคะจะได้รับความรู้ชั้นสูงมีคุณภาพกลับไปอย่างแน่นอนนะคะ
อืมอือฮึค่ะ
ふたつめは、あの日本は独特の文化を持つ国でありまして、先進的な技術を持ちながら日本の古くて独特の文化を日本に留学した体験できるということが、欧米、欧米の先進国に留学するのとは違った体験ができるということを伝えています。
อย่างที่สองก็คือญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมอะค่ะ
อือฮึ
แม้จะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วแต่ก็ยังเอ่อยังคงรักษาวัฒนวัฒนธรรมดั้งเดิมไว้อยู่อะค่ะ
อืมอือฮึ
ระหว่างที่นักศึกษาญี่เอ่อนักศึกษาต่างชาติได้อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่นก็จะได้อ่าเรียนรู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับ
เรียนรู้อืม ค่ะ
ประเทศญี่ปุ่นสัมสัมผัสวัฒนธรรมต่างๆที่หาไม่ได้ในเอ่อประเทศพวกยุโรปอะค่ะ
อืมอือฮึค่ะโอเค
またみっつめですけれども、タイにおいてはあの良好な日本か、日本とタイの関係の中で、現在せんさんびゃくを超える日系企業がタイに進出していますけれども、日本に留学することによって、その日本、日系、タイにある日系企業への就職がしやすくなるということが伝えています。
ก็อย่างที่สามนะคะก็คืออ่านอกจากที่กล่าวมาแล้วประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นก็มีความสัมพันธ์อันดีต่อกัน
ใช่ ค่ะ
เช่นทางด้านเศรษฐกิจและการค้าค่ะยังมีบริษัทญี่ปุ่นมาเอ่อเปิด
อืม
เอ่ เปิดกิจการในเมืองไทยกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย แห่ง
ค่ะ
ก็ถ้านักศึกษาได้มีโอกาสมีประสบการณ์ไปเรียนต่อที่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสให้ตัวเองได้เข้าทำงานในบริษัทญี่ปุ่นเหล่านั้นนะคะ
อืมพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยแล้วก็เข้าใจวัฒนธรรมของคนญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเค และในส่วนของแจโซมีอะไรเสริมไหมคะ สิ่งที่ทำเพื่อโปรโมทเรื่องการศึกษาในประเทศไทย
ん
何か生活はどうですか？
あ、えっと、まあ、日本での生活は非常に楽しいですし、
อือฮึ
で、日本人は非常にあの優しいので、あの生活をする場としても非常にいいところですので、そういうところをあのアピールして、あの留学生に来てくださいと伝えています。
ก็อยากจะบอกว่าในเรื่องของการดำเนินชีวิตในญี่ปุ่นนะคะก็คือจะเป็นการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างมีความสะดวกสบายแล้วก็ค่อนข้างสร้างความ
อ่า
happy ได้ในส่วนตรงนี้ก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ที่น่าจะดึงดูดให้คนเข้ามาได้ในส่วนของการเข้ามาศึกษาต่อที่ญี่ปุ่นค่ะ
อืม อืม อือฮึค่ะ คงต้องพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้าค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของการไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ อันนี้อาจจะต้องถามคำถามต่อไปถามกับแจโซ่นะคะ เรื่องของจำนวนเด็กไทยที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นณปัจจุบัน มีเด็กไทยไปเรียนมากน้อยแค่ไหนอยู่ในประเทศประมาณเท่าไหร่ แล้วก็ในแต่ละส่วนเนี่ยมีพอมีตัวเลขเป็นประมาณการไหมคะว่าเรียนอยู่ในระดับอะไรบ้างประมาณเท่าไหร่ค่ะ
えっと、あのジャストはですね、えっと、高等教育機関を担当してますので、えっと、高校とか中学校での留学生の数っていうのはちょっと知らないんですね。ただ、えっと、大学で学ぶ、えー、留学生の数についてはいちねんにいっかい、えー、調査をして、その結果を公表しています。
ก็สำหรับในส่วนของ แจสโซ นะคะก็คือว่าจะได้รับบทบาทในการดูแลในระดับที่เป็นอุดมศึกษา
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือตัวเลขในระดับที่เป็นประถมศึกษาหรือว่ามัธยมศึกษาตรงนี้เนี่ยเราก็จะไม่ทราบสถิติตรงนั้นนะคะว่าเป็นจำนวนเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือในทุกปีเนี่ยเราก็จะมีการสำรวจ
ค่ะ
ปีหนึ่งหนึ่งครั้งนะคะ
ค่ะ
えっと、にせんじゅうねんのごがつついたち現在、日本の高等教育機関で学ぶ外国人留学生数は、えー、じゅうよんまんせんななひゃくななじゅうよにんで過去最高でした。えー、うちタイからの留学生はにせんよんひゃくにじゅうきゅうめい、えー、で中国、韓国、台湾、ベトナム、マレーシアに次ぐろくばんめに、
อืม
えー、多い国となっています。
ก็ทุกปีในสถิติตรงนี้นะคะก็คือว่าก็จะทำการสำรวจทุกวันที่หนึ่งพฤษภาคมนะคะอย่างสถิติตรงนี้ก็คือจะเป็นของปีที่แล้ว
ค่ะ
สองพันสิบ นะคะก็คือนักศึกษาต่างชาติทั้งหมดที่เรียนอยู่ในระดับอุดมศึกษาเนี่ยอยู่
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย
ทั้งหมด
ทั้งหมดของนักศึกษาต่างชาติใช่ค่ะหนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่
ค่ะเด็กต่างชาติค่ะอือฮึ
คนนะคะซึ่งก็จะเป็นนักเรียนที่เป็นจีนเกาหลี
ค่ะ
ไต้หวัน เวียดนาม แล้วก็มาเลเซีย แล้วก็ของไทยเนี่ยเป็นลำดับที่หก อยู่ที่ สองพัน สี่ร้อยยี่สิบหก คน
อืมหมาย
ยี่สิบเก้า
นะคะ
ถึงจีนจะเยอะสุดถูกไหมคะ
ยี่สิบเก้า
อ่าสี่สิบเก้า คนขออภัยนะคะ
ยี่สิบเก้า
สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คนนะคะ
ค่ะอือฮึอือฮึ
ซึ่งถือว่าตัวเลขจริงๆตัวรวมของนักศึกษาต่างชาติทั้งหมดเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดนะคะ
อื
นับจากอดีตที่ผ่านมาเลย
ม คือหมายถึงว่าจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีถูกไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อืมโอเคค่ะ
で、あのこの数はごがつついたちに在籍している数を取っていますので、えー、それ以外の期間に短期留学とし、えー、した学生とかの数は拾ってませんので、実際にはもっと多くの留学生、タイ人、タイからの留学生ももっと多く日本で学んでいると思います。
ก็ตัวเลขตรงนี้นะคะ เนื่องจากว่าเป็นตัวเลขที่เราสำรวจณวันที่หนึ่งเดือนพฤษภาเท่านั้นนะคะ
หนึ่งอืม
เป็นตัวเลขของนักศึกษาที่อยู่ในญี่ปุ่นณวันที่ตรงนั้นนะคะซึ่งก็คือสำหรับบางเอ่อมันจะมีตัวเลขที่เป็นนักศึกษาต่างชาติที่อาจจะเป็นระยะสั้นที่มาแลกเปลี่ยนใช่ซึ่งทำให้ตัวเลขของนักศึกษาไทย
ค่ะ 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 เดินไประยะสั้นอ่า อยู่ไม่ถึงปีถูกไหมคะจะไม่ได้นับอืม
ใช่ใช่ซึ่งจะไม่ได้อยู่ในตรงนั้นไม่ได้ถูกมานับรวมตรงนั้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองไปในภาพตรงนั้นคือถ้าเอาตัวนั้นได้มารวมด้วยเนี่ยก็คงจะเป็นจำนวนที่มากกว่านี้ค่ะ
อืมอือฮึค่ะ
でそれ以外にも、えー、日本にある日本語教育機関で、えー、学んでいるタイ人の学生がですね、にせんじゅうねんのしちがつついたち現在でななひゃくじゅういちめいいます。
ก็นอกจากนี้เนี่ยมันก็จะมีตัวเลขของที่เป็นนักศึกษาที่น้องๆที่ไปเรียนในระดับที่เป็นโรงเรียนสอนภาษานะคะซึ่งทำการสำรวจในวันที่หนึ่งเดือนกรกฎาคมของปีที่ผ่านมาคือสองพันสิบเหมือนกันนะคะ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่เจ็ดร้อยสิบเอ็ดคน
ที่อยู่ในประเทศเรียนภาษาอังกฤษอยู่อ่าอ่าฮะค่ะอือฮึ
ใช่ณตอนนั้นณตอนที่สำรวจใช่ใช่ภาษาญี่ปุ่นอยู่ค่ะ
で、あのタイ人、タイからの留学生にせんよんひゃくにじゅうきゅうめいの、えー、在学大学、えー、在学、えー、段階別では、大学院で勉強される方が、えー、せんきゅうじゅういちめい、えー、学部で、えー、勉強される方がはっぴゃくはちじゅうはちめい、で、専門学校がよんひゃくじゅうろくめいとなっています。
ก็ทีนี้จากจำนวนนักเรียนไทย สองพันสี่ร้อยยี่สิบเก้า คนตรงนี้นะคะ
ค่ะ
มาดูว่าไปเรียนในระดับอะไรบ้าง ก็จะเป็นในระดับ
อ๋อเขาเรียนอะไรกัน
ที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าบัณฑิตศึกษาที่เป็นปริญญาโทปริญญาเอกใช่ค่ะ
ปริญญาโทเอ็นอาค่ะ
อยู่ประมาณ หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ดคน
วิร่วมครึ่งหนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เป็นปริญญาตรีอยู่เลขสวยก็คือ
อ่าอ่าฮะ
แปดร้อยแปดสิบแปด คน
อือฮึอือฮึ
นะคะ แล้วก็เป็นพวกอาชีวศึกษาพวกนี้นะคะที่ก็คืออยู่
อ่าค่ะ
สี่ร้อยสิบหก คน
อ่า
ค่ะ
อ่าฮะค่ะ
で、専攻分野別では、えー、社会科学が一番多くて、えー、ろっぴゃくななじゅうににん、えー、次いで工学ろっぴゃくにじゅうににん、えー、人文科学が、えー、よんひゃくななじゅうななにん、えー、最後に、えー、農学が、えー、ひゃくきゅうじゅうななにんの順番となっています。
และจากตรงนั้นก็แยกมาเป็นสาขาที่ไปเรียนนะคะ
อืมค่ะ
ในสาขาที่ไปเรียนเนี่ยก็คือจะมากที่สุดเลยก็คือสาขาทางสังคมศาสตร์นะคะ
อ่าฮะ
อยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบสอง คน
อืมอือฮึ
นะคะแล้วถัดลงมาเนี่ยก็คือจะเป็นทางเอ่อ engineering นะคะ
ค่ะอ่าฮะ
อยู่ที่หกร้อยยี่สิบสอง คน
ค่ะ
แล้วก็รองลงมาอันดับสามเนี่ยก็คือเป็นสายมนุษยศาสตร์นะคะอยู่ที่
ค่ะ
สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน แล้วก็สุดท้ายคือเป็นสายทางเกษตรกรรมอยู่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด คนค่ะ
สังคมศาสตร์นี่รวมถึงพวกธุรกิจอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
เอโต社会分野はこれがビジネスは
はい、はい。
Business Administration อะไรประเภทนี้จะอยู่ในสังคมศาสตร์ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าก็หลักสูตรทางด้าน Business จะยัง popular มากสุดอยู่ดี
ใช่ อ่
<coughs> ตัวเลขจะเยอะสุดถูกไหมคะ
それがね、ビジネスが一番ポピュラー、なんかちょっと人気になってるんですよね。
ของสังคมศาสตร์
そうですね。ちょっとあのこのうちここの中で、えーと、どのぐらいの学生がビジネスを勉強してるかっていうデータまでは拾ってないんですけども、えーと、タイの学生はすごくビ、ビジネスエムビーエーとかですね、そういうものに興味を持っているというのは我々感じています。
อืม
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 ก็ถามว่าในตัวเลขที่บอกว่าเป็นสายสังคมศาสตร์หกร้อยกว่าคนตรงนี้เนี่ยคือเราไม่ได้ลึกไปว่าจำนวนที่ไปเรียน business เท่าไหร่ใช่ค่ะก็คือจะไม่ได้มีตัวเลขที่แน่นอนตรงนั้นแต่ว่าจากที่เราได้คือสอบถามหรือรู้สึกมาจากการที่ให้ข้อมูลหรืออะไรเงี้ยส่วนใหญ่คือเด็กไทยก็คือจะมีความสนใจในด้านที่ไปเรียน
อืม อ่าแยกอะไรเท่าไหร่อ่า อ่าฮะ อืม
เอ็ม บี เอ หรือทาง business ค่อนข้างเยอะค่ะ
อืมอือฮึแล้วถ้าถามว่าข้อดีของการไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นทำไมเด็กไทยถึงควรจะไปเรียนที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยจะให้คำแนะนำกับน้องๆยังไงคะ
ค่ะえーどうしてタイ、タイ学生はあの日本に留学するべきな、なのでしょうか。
先端的な技術を持っていて、教育レベルが高く、日本文化への憧れから日本を留学先として選ぶことが多い、選ぶ人が多いと思っております。
เออก็คือมีนักเรียนไทยจำนวนมากที่เลือกไปศึกษาต่อประเทศญี่ปุ่นด้วยเหตุผลที่ว่าเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นมีเทคโนโลยีชั้นสูง
อืมอืม
แล้วก็มีคุณภาพอ่าการศึกษาระดับสูงอะค่ะ
อือฮึ
欧米諸国と比べても、えーと、日本とタイは非常に長い友好関係がありますので、タイ、タイ人にとって日本という国が近い存在となっていまして、また同じアジアの国ということで、あの非常に親近感を持っているという。
ค่ะก็คือถ้าเปรียบเทียบกับประเทศทางยุโรปยุโรปหลายๆประเทศอะค่ะก็คือจะเห็นว่าสำหรับคนไทยแล้วอ่าญี่ปุ่นมีความสัมพันธ์อันดีมายาวนานแล้วก็แบบประเทศก็อยู่ตั้งตั้งอยู่ใกล้กันด้วยในฐานะที่เป็นประเทศเอเชียด้วยกันนะคะก็จะรู้สึกว่าแบบเอ่อสนิทสนมได้ใกล้รู้สึกเป็นกันเองมากกว่าค่ะ
อืมค่ะ อือฮึ อืม อืมคือเวลาเดินทางไปอยู่มันก็ปรับตัวง่ายกว่าเนาะอือฮึค่ะ
ค่ะ
またタイではあの自動車ですとか、あの家電製品ですとか食料品などいろ、いろんな日本製品が街にあふれてまして、日本に対して特別な国だという感情がないという、いうことがあると思います。特に今の若い人たちは小さい頃からドラえもんを代表する日本のアニメや漫画ですとか日本食に親しんでいるので、すごく日本に対する親近感があるのではないかと思っています。
ก็คือในเมืองไทยนะคะก็มีสินค้าที่ผลิตจากญี่ปุ่นมากมายอย่างเช่นพวกรถยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็อาหารอยู่เป็นจำนวนมากนะคะ
อืม ค่ะ อือฮึ
ก็คือก็เลยทำให้แบบคิดว่าทำให้คนไทยรู้สึกว่าประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เข้าถึงได้อย่างง่ายดาย
ง่ายกว่าอืมอืมอืมอือฮึ
ได้ง่าย อ่าโดยเฉพาะเด็กรุ่นใหม่ที่แบบส่วนใหญ่ได้รู้จักพวกการ์ตูนแอนิเมชันอย่างพวก
อ่าฮะ
อย่างเช่นพวกโดราเอมอนนะคะ
ค่ะอ่าฮะ
ค่ะก็ เด็กๆก็ได้ซึมซับมาตั้งแต่อายุยังน้อย
ค่ะ
แล้วก็เออหรือว่าคนที่เคยได้อ่ากินอาหารญี่ปุ่นนะคะ
อืมอือฮึ
ค่ะก็จะรู้สึกชินกับความเป็นญี่ปุ่นนะคะ
อือฮึค่ะอือฮึ
またあのお多くのに先ほども申しました通り、多くの日本企業が進出してますし、まあ、たくさんのタイの元日本留学生の人たちが活躍していますので、それに影響されて留学する人も多いのではないかと思います。
อือฮึ
ก็นอกจากนั้นแล้วการที่เอ่อที่เมื่อกี้ที่กล่าวไปว่าบริษัทญี่ปุ่นมาเปิดกิจการในเมืองไทยอยู่เยอะอะค่ะ
อืม เยอะอืมค่ะ
ก็คืออ่าแล้วก็นอกจากนั้นแล้วการที่มีนักเรียนเก่าที่เรียนจบจากญี่ปุ่นเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
ก็ทำให้อ่าแล้วก็คนที่จบจากญี่ปุ่นเหล่านั้นมามีบทบาทสำคัญในอ่าในสังคมไทยนะคะ
อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นแรงจูงใจอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้อ่าเอ่อการไปศึกษาต่อที่ญี่ปุ่นมีความเอ่อน่าเชื่อถืออะค่ะ
อืมอือฮึค่ะ
あともう一つ、あのやはりあの日本政府奨学金がフルサポートの奨学金なんですけども、その奨学金が多くの人にえー採用してますので、それ、その影響もあるのかと思います。
อือฮึ
อืม
ค่ะ
แล้วก็คิดว่าทุนการศึกษาที่รัฐบาลญี่ปุ่นให้การสนับสนุนในทุกๆด้านนะคะก็เอ่อได้ให้จำนวนทุนมากแล้วก็เอ่อมีเอ่อคือให้เป็น
อืม อืม
full support อะค่ะก็คือให้ให้อย่างเต็มที่เลยอะค่ะ
อ่าโอเค ค่ะอ่าฮะค่ะแล้วถ้าถามว่าหลักสูตรที่เด็กไทยเขาชอบไปเรียนกันคือหลักสูตรอะไรประเภทไหนบ้างคะ
タイの、あの、タイ留学生の人気プログラムは何でしょうか？
タイの人、タイの学生の人気のプログラムは、まずエムビーエー、マーケティング、デザイン、
อืม
工学が多いようだ、多いようですけれども、あの、それ以外にもいろいろ幅広い分野に希望があります。
อืม
ก็คืออ่ามีนักเรียนไทยจำนวนมากที่อ่าที่อยากจะเรียนสาขา เอ็ม บี เอ หรือว่าเอ่อ
อือฮึ
Marketing หรือดีไซน์หรือว่าทางวิศวกรรมอะค่ะ
ค่ะ
แต่ก็มีอีกหลายคนที่ต้องการไปเรียนสาขาอื่นอีกอะค่ะ
อืมฝากถามอีกนิดได้ไหมคะแล้วหลักสูตรที่เรียนทั้งหมดเป็นภาษาญี่ปุ่นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นคือก่อนจะเข้าไปก็ต้องเรียนภาษาญี่ปุ่นให้ถึงขั้น
ค่ะ ค่ะ
ที่กำหนดก่อนใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะえー全部で日本語で勉強してますか？
エムビーエー、エムビーエーみたいなところは、あの、英語コースもありますので、え、英語で勉強している人もいます。えっと、あと、工学系は、あの、大学院になると、あの、英語と日本語とあの両方使う場合が多いのかなと思います。
ก็คือ เอ็ม บี เอ อะค่ะมีหลักสูตรภาษาอังกฤษด้วยอะค่ะก็สามารถเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษได้แต่ว่าอ่าวิศวกรรมนะคะจะต้องเอ่อถ้าปริญญาโทอะค่ะจะต้องเรียนทั้งสองภาษาทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ญี่ปุ่น
อืม อ่าอ่าฮะ ค่ะ อืมหมายถึงหลักสูตรเวลาสอนใช้ทั้งภาษาอังกฤษเวลาเรียนต้องใช้ทั้งญี่ปุ่นด้วยอังกฤษ
ค่ะเวลาเรียน เวลาเรียนใช้ภาษาอังกฤษญี่ปุ่นทั้งสองภาษาค่ะ
อ่าโอเคแล้วแนวโน้มเรื่องของระบบการศึกษาหรือแนวโน้มการศึกษาในประเทศญี่ปุ่นตอนนี้เป็นยังไงฮะแนวโน้มโดยทั่วไป
日本の教育の傾向は今どうなっていますか？
あえーと、日本政府は今留学生が約じゅうよんまん人いますけれども、その留学生をにせんにじゅうねんまでにさんじゅうまん人にしようという計画があります。
ก็คือรัฐบาลญี่ปุ่นนะคะตั้งเป้าไว้ว่าภายในปี สองพันยี่สิบ จะให้มีนักศึกษาต่างชาติเข้ามาเรียนในประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ให้ถึง สามแสน คนนะคะ
อ่า
ซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้แล้วอะค่ะมี
สองพันยี่สิบถูกไหมคะ
ค่ะ สองพันยี่สิบอีก
อ่าตอนนี้สองพันสิบเอ็ดอีกเก้าปี
อีกเก้าปีอะค่ะ
ค่ะอ่าฮะ
คือต้องการให้ได้ สามแสน คนแต่ว่าจนถึงปัจจุบันนี้มีนักศึกษาต่างชาติมาเรียนที่ญี่ปุ่นแล้วถึง
อืม
หนึ่งแสนสี่หมื่น คนค่ะ
อ่าอ่าฮะอืม
ก็ได้เกือบครึ่งแล้วอะค่ะ
อ่าโอเคค่ะก็กำลังคุยได้เนื้อหาสาระกันอยู่นะคะแต่ว่าเวลาของเราหมดลงแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ท่านที่ต้องการติชมรายการหรือให้คำแนะนำกับรายการสามารถติดต่อมาได้ที่ prointered ศูนย์แนะแนวศึกษาต่อต่างประเทศค่ะเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หก ห้า แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ศูนย์ หรือส่งอีเมลมาที่ info at prointered dot com ค่ะและอีกสองช่องทางที่สามารถใช้ติดต่ออัปเดตข่าวคราวเรื่องของการศึกษาต่อต่างประเทศได้คือ Facebook ไปที่ facebook dot com slash prointered หรือ Twitter at prointered ค่ะอย่าลืมติดตามชมนะคะสัปดาห์หน้าเรายังเกาะติดในเรื่องของประเทศญี่ปุ่นอยู่ค่ะทั้งในเรื่องของทุนการศึกษาเรื่องของวีซ่าเรื่องของค่าใช้จ่ายและชีวิตความเป็นอยู่ในฐานะที่เป็นนักเรียนหรือนักศึกษานะคะค่ะสัปดาห์นี้เราทั้งหมดคงต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ